สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีท่านผู้สูงอายุทุกท่านนะครับ วันนี้จะพูดถึงการเตรียมเสนอร่างกฎหมาย ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น สามพัน บาท ซึ่งถ้าใครฟังคลิปที่ผ่านมาผม ได้เคยพูดว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกว่า ถ้าจะเพิ่มเป็น สามพัน บาทต้องใช้งบประมาณเยอะนะครับ ไม่สามารถทำได้ แต่รายงาน ร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะเป็นการ ไม่มีการเพิ่มงบนะครับ แต่จะมีการจัดสรรภาษีใหม่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ในเนื้อหา รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ คณะกรรมาธิการสวัสดิการเตรียมเสนอร่างกฎหมายเกี่ยวกับผู้สูงอายุปรับเพิ่มเบี้ย เป็น สามพัน บาท โดยไม่ของบเพิ่มแต่มีการจัดสรรภาษีใหม่ วอนรัฐบาลพิจารณาก้าวข้ามสวัสดิการหลักร้อยเป็นหลักพัน นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ ประธานคณะกรรมาธิการนะครับสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎรและนางสาววรรณวิภาไม้สน พร้อมด้วยกรรมาธิการสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎร แถลงความคืบหน้าของอนุกรรมาธิการ เรื่องการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานประชาชน หรือบำนาญ สามพัน บาท ซึ่งเรื่องนี้มีการดำเนินการมาหลายยุคหลายสมัย เพื่อเพิ่มเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุ โดยมีการทยอยจ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่มีการริเริ่มสวัสดิการนี้ แต่ขณะนี้ตัวเลขเงินคงที่มานานแล้ว และปัจจุบันไม่เพียงพอต่อการยังชีพ กรรมาธิการชุดนี้ ได้มีการตั้งอนุกรรมาธิการเรื่องของแหล่งรายได้ และแนวทางการพิจารณาของกรอบของกฎหมาย และได้พิจารณาส่งร่างให้กับสภาผู้แทนราษฎร ส่งไปยังฝ่ายบริหารขนาดนั้น ซึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ถูกตีตก เนื่องจากเป็นร่างเกี่ยวกับการเงิน คณะกรรมาธิการได้ตั้งอนุกรรมาธิการเพื่อพิจารณาระบบบำนาญพื้นฐาน ซึ่งครั้งนี้ตัวเลขที่ภาคประชาสังคมส่งมา คือ สามพัน บาทต่อเดือน โดยมีนางสาววรรณวิภาเป็นประธานอนุกรรมาธิการ พิจารณาเสร็จแล้วและได้สรุปแนวโน้มที่เป็นไปได้มากที่สุดที่ไม่กระทบต่องบประมาณ ไม่กระทบต่อภาษี ถ้าทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน เราจะสามารถขึ้นเงินผู้สูงอายุจาก หกร้อย บาทได้ในสมัยนี้ นางสาววรรณวิภากล่าวว่ารายงานฉบับนี้จะเป็นก้าวแรกขั้นพื้นฐานของบำนาญ ประเทศไทยที่มีหลักร้อยมากว่า สามสิบ ปี และไม่มีการปรับขึ้น ทั้งๆที่เราพูดกันบ่อยว่าเราอยู่ในสังคมสูงวัย แต่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลย ก็เป็นการไม่สอดคล้องกับสภาวะผู้สูงอายุในปัจจุบัน ในรายงานฉบับนี้มีสองส่วน ส่วนแรกคือการแก้ไขพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พศสองห้าสี่หก ในมาตรา สิบเอ็ด ว่าด้วยเรื่องของการจ่ายเงินผู้สูงอายุ โดยคณะกรรมาธิการได้ใช้กฎหมายเก่ามาแก้ใหม่ว่าด้วยหลักการวิธีการของการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งกฎหมายเดิมเขียนไว้ว่าให้จ่ายตามความเหมาะสมตามความสมควร แต่กฎหมายฉบับใหม่ คือให้จ่ายไม่น้อยกว่าเส้นผ่าความยากจนที่สภาพัฒน์กำหนด ซึ่งปัจจุบันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่าเกือบ สามพัน บาท และได้มีความเห็นพ้องต้องกันในมติของคณะกรรมาธิการเซ็นลงนามในกฎหมายฉบับนี้เพื่อแก้ไขและกำลังจะยื่นสู่สภาในนามของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคม และน่าจะเป็นกฎหมายฉบับแรกของสภาชุดที่ ยี่สิบหก ที่มีสสทุกพรรคการเมืองเซ็นชื่อร่วมกันลงนามในคณะกรรมาธิการ ในส่วนที่สองคือเรื่องของการใช้เงิน ได้มีการศึกษาในเรื่องของการใช้เงิน เพราะการทำบำนาญประชาชนต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อย เช่นปัจจุบันผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ สิบเอ็ดจุดแปด ล้านคน ใช้งบประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้านบาท แต่เมื่อเปรียบเทียบกับงบบำนาญในส่วนอื่น ไม่ว่าเป็นของข้าราชการที่ใช้งบประมาณกว่า สามแสน ล้านบาท เปรียบเทียบกับบำนาญของประชาชน ก็ยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่ ดังนั้น บำนาญฉบับนี้ไม่ได้มุ่งเน้นหรือจะบอกว่าจะลดบำนาญข้าราชการ แต่เราชี้เห็นว่าบำนาญของภาคประชาชนใช้งบประมาณน้อยกว่า และมีคนเกือบ สิบสอง ล้านคน จึงไม่จำเป็นต้องขึ้นทีเดียวแบบก้าวกระโดดแบบ สามพัน บาท แต่อาจจะขึ้นเป็นขั้นจากแรก ปีแรก หกร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท และปีถัดไป หนึ่งพันสองร้อย บาท ได้หรือไม่ และอาจจะเพิ่มเป็น สองพัน บาท หรือ สามพัน บาท โดยที่เราเรียกทุกหน่วยงานทางภาคประชาชน อาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ นักกฎหมาย นักวิชาการ เพื่อช่วยกันพิจารณา เป็นรายงานฉบับนี้ขึ้นมา ว่าหากจะปรับเงินบำนาญของประชาชนเพิ่มขึ้น จะทำอย่างไร แน่นอนว่าในปีแรกจะปรับขึ้นจาก หกร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท ต้องใช้งบประมาณเพิ่มประมาณ ห้าถึงหกหมื่น ล้านบาท จึงคิดว่าถ้าเราแก้ระเบียบการใช้งบกลางที่ฉุกเฉิน หรือซ้ำซ้อนกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆ เราสามารถมีเงินเข้ารัฐถึง สี่หมื่น ล้านบาท นั่นหมายความว่าปีแรกเราจะปรับเพิ่มจาก หกร้อย บาท เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทได้แน่นอน ฉะนั้นอนุกรรมาธิการได้ศึกษาว่าหลังจากนั้นถ้ามีการเพิ่มขึ้นอีกจะทำอย่างไร เราดูทั้งภาษีเก่าที่เรามีอยู่และมีการปรับปรุงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ บี โอ ไอ ภาษีที่ดินที่ดินรวมแปลง ที่เรายังไม่เคยแก้ไขมาก่อน ในอนาคตเราควรจะปฏิรูปภาษีเหล่านี้ หรือไม่ ก็คือในอนาคตภาษีที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นภาษีด้านพลังงานภาษีบาปภาษีอื่นๆหรือว่ากองสลากที่มีคนถูกแล้วไม่มาขึ้นเงินเราจะต้องหาทุกช่องทางเพื่อจะนำภาษีตัวใหม่ๆหรือตัวอื่นเข้ามาในบำนาญให้ได้มากที่สุด จึงมีรายงานฉบับนี้เพื่อเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรและรายงานฉบับนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลในการที่เป็นก้าวแรกของจุดเริ่มต้นในการปรับปรุงเรื่องบำนาญพื้นฐาน ทั้งนี้คิดว่าทุกพรรคการเมืองที่เคยหาเสียงไว้จะสนับสนุนรายงานฉบับนี้รวมถึงพระราชบัญญัติที่เรายื่นในนามของกรรมาธิการในพรรคการเมืองหรือภาคประชาชนหวังว่านายกรัฐมนตรีจะเซ็นรับรองและนำมาถกเถียงกันในวาระแรกเพื่อสร้างบำนาญพื้นฐานให้ประชาชนนะครับนี่คือข่าวสารความคืบหน้านะที่ กำลังมีความพยายามนะครับเพื่อจะเพิ่มบำนาญประชาชนหรือว่า จะเรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ได้นะครับเป็น สามพัน บาททั่วหน้าทุกเดือน นี่เป็นข่าวสารที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะนำมาเล่าสู่กันฟังขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ